เอ้ยบ่เห็น
สวัสดีค่ะ
มีรายได้ดี
นี่นะคะก็
เออเอาไว้ดีๆมันได้ภาพ
มาอยู่ กับช่องอีกเหมือนฝันประทุมโมอีกแล้วนะคะ
เออใส่ถุงไว้
วันนี้นะคะก็
ซ่อมดีแล้วได้เครื่อง
เจอกับน้ำท่วม
ใส่ถุง
โอ้ยอยู่โรงเรียนก็ไม่พอแถมมาเจออยู่บ้านอีก
ไม่เดี๋ยว
ยายเอานี่ไปเก็บหน่อย
ตัวหมอแล้วบอกลูกนะ
ยาย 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 เอานี่ไปเก็บหน่อย นี่ เอาหนมนี่ไปไว้ อันนี้นะคะเป็นหนม
เป็นหัวขี้หรอกวะ
หนมอะไรก็ไม่รู้
อืม
อยากกินโตเกียว
ฮะ มือวิ่งใส่ได้ลูก
เอาไปเก็บ
เออมันดีนะแล้วมันกลับมาแล้วแล้วพอแล้ว
น้ำท่วมก็จะไม่ถึงนะคะ
ตาย
เพราะแต่ว่าเก็บเสียวอะ เราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะคะ ว่าน้ำจะมาตอนไหน ดูเสียงรถ โอ้
อะไร
มันอะไรเนี่ย โน
แต่คน รถมาแล้วสกปรกเอายากอยู่เลย
ดูรถเราดูกัน
ย่ามเหงานะ
เออแม่
ไปขี้ตมแล้วก็เอลิ
เห็นด้วย
ย่าตายแล้วแห้งเหม็นไปเนี่ย
เนี่ย
เออ
เอ้ยเอาน้ำมาพอว่าสิคนเจนแบบไหนวะ
<laughs>
ตามหานกเข้าเอาน้ำมาพร้อมเจ้ สวมเจโรงเรียนเจ้าของบ่พอเนาะ
ฝนตกหนูบ่ได้เอามา
เนี่ย น้ำท่วมดีเนาะโรงเรียนน่ะเนาะรถแต่ฝนตก
จ้า แม่น
ไปขี่เรือรถเนาะ
เออนี่ได้บ่นะ
โอ้ยแถมได้ฮอดปีกระสอบทรายพู้นตั่ว
น้าปู่นายว่าอย่ามาปู่นะ
มีซื้อไว้เก็บมัน
<laughs>
ล้างลายที่นี้ให้มันเป็นที่เพีย
ปีกระสอบทรายโอ้โห
เนาะเอาเนี้ยมาผู้ออกเนี้ยนี่เขาเนี่ย
แต่รับทราบไหม
ถ้าเกิดจะดูบรรยากาศนอกบ้านก็ได้นะคะ
นี่ให้เด็ก
แต่
ดูอะไรคน
เดินไปดูก็ไม่กล้า
เด็กผู้มีตีมียิงคนยก
นอกจากขี่รถ ไม่ ไม่ได้ขี่รถหรอก
นิ้ว ปีก
ในหลายเดียวเลย
เออตัวเนี่ยวัด
เดินข้างนอกบ้าน
ฮะ
มันความบกหรอบ่
สร้างเนี่ย
บอได้บอกแต่ส่งรูปไปให้เราเบิ่งอยู่ว่าอันนั้น
เนี่ย รอน้ำ
โอ้แล้วค่ะวันนี้ขออนุญาตลาหนึ่งวันค่ะ เก็บของค่ะน้ำมาหน้าบ้านแล้วโอเค เลยไปส่งลูกแบบนี้เนาะ
อืม รถก็มาอีกแล้ว
เนี่ย
ออกมาทางนี้สิ
สั่งกุ้งสั่งสั่ง
<laughs> เฮ้ย
ดีวะได้มองดีวะ
นั้นก็ไม่ดีเลยฝนตกเมื่อคืนดังมาก
เรียกมามันบลูมันเป็นอย่างนี้แต่
แลสุดๆจะแลถึงไหนอ่ะ
เป้าปัด
แลถึงบ้านนอกเลยเหรออ๋อไม่ใช่
แล้ว
อ่ะ
กันเจอเดี๋ยวฟัง
ถ่ายภาพขณะถ่าย หยุด แตะเพื่อเปิดใช้งาน
เอา เอาบอกเอาแล้วบ่เอาอย่างนั้นนะ
อืม
บอกว่าซ่อมให้ซ่อมมัน
นี่เสียอัน
ก็สามารถถ่ายภาพได้นะคะ
เออ รถมีประกันรถผมก็มีประกันแยกกันเลย
อืม
ถ่ายภาพขณะถ่ายวิดีโอ
ซ่อมไปซ่อมมานะไม่เอาค่าเสียหาย
นะคะ หนึ่ง
แตะเพื่อเปิดใช้งาน
พูดมาจะเอาให้เดี๋ยวนี้สองพันสามหมื่นสี่หมื่น
สอง สาม อ่ะหนึ่ง
แล้วกูไม่ยอม
สองสาม
อันนี้ก็จบ
อืม
มันแล้วไปจ้างเขาดังแล้ว
ได้ภาพแล้ว
เขา ได้รถเขาคืนเขาก็ไปคอนโต๊ะ
ไปดูภาพโต๊ะ
ไม่ยังได้รถคืนเขาก็ไปตกลงในศาลคุณ
อ้าว ตรงนี้นะคะก็เป็นแบบนี้เลย
รถมันเขายัง ต้องนี่แหละไปบริษัทรถมันก็ยังได้คืนมันก็ต้องโยมไปบอว่าเขา
แม่
ถ่ายภาพขณะถ่ายวิ
เอานะ
เออ
สี่นาฬิกาเจ็ดนาที ทรูจากเมสเซจ หยุด
ครับพาโต๊ะเดี๋ยว
แตะเพื่อเปิดใช้งานหยุดชั่วคราว หยุด แตะเพื่อเปิดใช้งาน
โอ้ยมารับว่านอน
เออ ก็ไปตอนเย็น
ว่านอนแล้วบอนะ ฟังนะ ลงเบเบเอ๊ะ พวงมาแล้วก็ไอ้ด่วน จ้างตัวเด็กขึ้นเยอะเลย
ของพ่อนางนี่นะ
ว่ายายนะ
เฮ้
มาแบบไม่สอน
เฮ้
เออ
ไปตัดทางนี้
มาพ่อกันนะนะ
อืม
นะ
เออ
รถมันจะทันนะ
เออแบบนี้ผิดนะ
เดี๋ยวมันท่วมเนี่ยคนบ้านเอาหลายมันท่วมไม่ตัว
โอ้ยอย่าพูดว่า
เอาลงหรือยังเนอะ
ที่สอบพิเศษก็ไม่รู้
สอบเสร็จไหมล่ะ
สอบพรุ่งนี้อีกวัน
พรุ่งนี้อีกวัน
โอ้
วันนี้แบบไม่สอบมันแบบรัดที่สอบทาง
เออ
เดี๋ยวมันยกสอนเป็นได้
ว่าแล้วเดี๋ยวถึงว่า
โอ้มันต้องไกลนะครับ
ว่ายังไปไปบ้านกันก่อนนะคะพวกหนาวว่า
ครับหนาวนะ ก็ไก่ว่าไปเซ็ตดูนะ
ได้เลยอ่ะมาหาเวลานี้
อืม
มันก็เหลือเวลาเป็นชั่วโมงแล้วไปทางนู้น
เดินไปก็ได้ก็ได้
ติด
น้ำมันมันก็มีว่า
ติดรอติดศูนย์ไหมล่ะ
ไม่รู้ ไปตื่นได้อยู่ไม่นาน
เอออย่าหันนั้นโดยอย่าปิดมันให้พอกับเรียนแม่ให้เด้อ ซอยเลือดตัวเองเด้อ
หาถึงหมด
เออ
อย่าไปเกเรอย่าอายเขาเราสถานนะ
ตอนนี้ขอตัวลาก่อนนะคะบาย